วันนี้ไอซ์กับทีมงาน First Class Living ค่ะ มี Product ใหม่น่าสนใจแล้วก็พวกเราภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไอซ์แล้วก็ทีมงาน First Class Living นะคะ ได้มีส่วนร่วมในการดีไซน์ ส่วนร่วมในการออกแบบทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำมาบประชันค่ะ ก็คือขับรถออกไปนิดเดียวก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำมาบประชันพัทยาของเรานะคะ แล้วก็ ใกล้ๆกับโรงเรียนหัสดินค่ะ อยู่ไปทางสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ ก็จะ connect ไปทางสนามพีระเซอร์กิตนะคะ ออกเส้น 36 เพื่อที่จะไประยอง จะไปมอเตอร์เวย์ที่จะไปทางนาจอมเทียนก็ได้ หรือจะขึ้นไปกรุงเทพก็ง่ายนิดเดียว คือทำเลตรงนี้เนี่ยต้องบอกได้ว่าช่วงนี้ทำเลอ่างเก็บน้ำมาบประชันเป็นทำเลทองของพัทยาจริงๆค่ะ และวันนี้นะคะบ้านที่ไอซ์จะพามาชมเนี่ยก็จะเป็นทรงโมเดิร์นนอร์ดิกค่ะ เป็นบ้านขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่ทั้งหมดรอบบ้านเนี่ยอยู่ที่ 107 ตารางวานะคะ พร้อมสระว่ายน้ำสวยๆ พร้อม fully furnished จัดเต็มทั้งหลังเลย ราคาอยู่เพียงแค่ 8.99 ล้านบาทเท่านั้นเอง ให้ทั้ง CCTV ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีประตูรีโมทคอนโทรลเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ จอดรถได้ 2 คัน ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาด4คูณ6เมตร มีติด bubble pool มาไว้ให้เรียบร้อย ปูหินอ่อนสีสวยงามน้ำสีฟ้าน่าว่ายมากๆ และมีหัว bubble pool จากุซี่ระบบ นวดนะคะมาให้แล้ว 3 หัวด้วยกันค่ะ บริเวณ terrace ตรงนี้ก็กว้างขวางเลยจะนั่งแบบปิ้งย่างนั่งชิลทานข้าวนอกบ้านตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ให้ด้วยเหมือนกันจะเป็น bean bag แล้วก็เป็นเซต outdoor เอาไว้นั่งอาบแดดสวยๆหน้าบ้านของเราค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น master bedroom ที่เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวไอจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในค่ะ เพราะว่ามันจะเห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นวิวสวยๆของบ้านเราเลย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ข้างในเนี่ยก็คือให้มาแบบสวยงามโมเดิร์นนอร์ดิกจัดเต็มมากๆเลย งั้นเดี๋ยวตามไอเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ วันนี้เราก็มาแปลกนิดนึงนะคะ พากันมาเข้าทางด้านข้างๆตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวไออธิบายให้ฟังก่อนนะว่า layout ของบ้านคร่าวๆนะคะ ก็คือบริเวณนี้จะเป็นบริเวณครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะคะ ส่วนทางสองด้านที่จะมีหลังห้องครัวจะมีห้องนอนเล็ก1ห้อง ห้อง master จะอยู่ทางนี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นห้องนอนอีก1ห้องนะคะ ส่วนบริเวณนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง แต่ว่าบริเวณที่อยากจะภูมิใจนำเสนอมากๆ ซึ่งมัน connect มากับบริเวณภายนอกตัวบ้านเมื่อสักครู่ที่เราเปิดคลิปกันนะคะ ก็คือบริเวณที่เป็น foyer โถงต้อนรับค่ะ คือตรงนี้จะเป็นประตูหลักทางด้านหน้าบ้านนะคะ คือเราก็ทำสีน้ำเงินเข้มไว้ให้ คือให้มันเป็น accent door คือมันเป็น entrance door ใช่ไหมก็คือมันต้อง grand นิดนึง เป็นไม้แท้นะคะ สูงประมาณ2เมตร20 ได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นโถงโล่งๆกว้างๆ เอาไว้รับแขกนะคะ ก็จะจัดสวยงามให้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้เราสามารถที่จะเอา ตัวเขาเรียกว่าเป็น bench เล็กๆ เตี้ยๆก็ได้นะคะ มาวางเพื่อที่จะรับลมแล้วก็มองสระว่ายน้ำสวยๆ จากตัวบ้านเราได้คือนึกภาพว่าเวลาเรามีแขกมาหรือว่าเราเปิดประตูบ้านเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือมุม foyer สวยๆ ตรงนี้นะคะโถงต้อนรับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำสีฟ้าสดใสของตัวบ้านเราค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แดดข้างนอกแรงนิดนึง ขออนุญาตปิดตรงนี้นะ คือพอเราปิดตรงนี้ ปิดม่านโปร่งอะค่ะทุกคน ก็คือว่าดูแบบเขาเรียกว่ามันเป็นให้ความ cozy ให้ความแบบมันเรียกว่ามัน stylish มาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งตัวผ้าม่านตรงนี้ก็จะมี texture มีสีสันสวยงาม แล้วก็ทางด้านนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่จัดไว้ให้แบบนี้ก็เอาไว้ใส่ของเก็บกระเป๋ากุญแจอะไรก่อนที่เราจะออกจากบ้านได้นะคะ เอาล่ะ มาถึงบริเวณภายในตัวบ้านกันนะคะ ตรงนี้บริเวณที่ยืนอยู่connect กับตัวสระว่ายน้ำ foyer มาจนถึงที่เป็นห้อง living room ตัวห้อง living room เนี่ยก็เป็นกว้างแบบนี้เลย โถงสูงติดโคมไฟที่เป็นโคมไฟหวายสานมาให้นะคะ ก็คือจะเป็นออกแนวเป็น modern Nordic มีความ เขาเรียกผสมผสานนะคะ กับเฟอร์นิเจอร์แล้วก็งานดีไซน์หลาย ๆ อย่างค่ะ ตรงบริเวณโถงนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงห้องนั่งเล่นที่เอาไว้นั่งชิลกับครอบครัวดูทีวีอะไรแบบนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้ทั้งหมดเลยทีวีขนาด 65 นิ้ว แอร์ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด เท่าไหร่นะ รู้สึกจะ 30,000 BTU ได้นะคะ แล้วก็ทางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้ที่เราปูมาไว้ให้เป็นแบบเป็นทรง plank คือเป็นทรงไม้แท้ลาย random คือให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริง สวยงามเหมือนไม้จริง แต่ว่าคงทนแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็ให้มาหมดแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะดีไซน์ไว้เป็นหน้าต่าง 3 บานนะคะ เพื่อให้มันดูมีความ cozy ให้มันดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะคะ เราจะสามารถปลูกต้นไม้หรือว่าจะทำเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะหาต้นไม้แขวนๆอะมาแขวนไว้ทางด้านนอกก็สามารถทำได้ก็จะเพิ่มบรรยากาศให้มันดูแบบร่มรื่นเขียวขจีเข้าไปอีกนะคะ เอาล่ะจากบริเวณตรงนี้นะคะ คือให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยนะ ก็คือที่ไม่ให้ก็คือจะเป็นพวกเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือตัวโซฟาหลักๆ ให้bean bag ได้โต๊ะกลางได้ทีวีเฟอร์นิเจอร์built-in ตรงนี้ให้ทุกอย่างเลยค่ะ เอาล่ะจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้อง dining room แล้วก็ห้องครัวกันค่ะ ในบริเวณของห้อง dining room นะคะ ก็จะติดกันกับโซนนั่งเล่นกับโซนครัวค่ะ ซึ่งตรงนี้โต๊ะรับประทานอาหารเราให้เซตใหญ่เลยเป็นไม้แท้นะคะ ขนาดกว้าง 2 เมตรคูณเมตร 20 คือใหญ่มากๆ แล้วก็ให้เก้าอี้มาไว้ 6 ชุด คือตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นเป็นสีที่แบบเป็นสีอ่อนสลับกับสีดำเพื่อที่ทำให้มันดูมีความ modern ดูเคร่งขรึมขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือเก้าอี้จะใช้สีดำตัวโต๊ะไม้เนี่ยจะใช้สีอ่อน แล้วทางด้านนี้ตู้เย็นขนาด 18.1 คิวก็ให้มาด้วยเหมือนกันนะคะ Built-in ทางด้านนี้ก็เพียบพร้อมแบบนี้ทั้งหมดเลย hood ดูดควัน เตาทำอาหาร ซิงค์ล้างจาน ก๊อกน้ำอะไรต่างๆ ใช้เป็นยี่ห้อของ h e f l e German Standard ทั้งหมดนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเตาทำอาหาร 4 หัว ปูเป็น top ตัวเขาเรียกว่าเป็นหินสังเคราะห์ไว้ให้นะคะ แล้วก็นี่ทุกคนสิ่งที่ไอชอบมากก็คือตัวนี้นี่ backsplash นะคะ backsplash ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจัดเรียงให้มันเป็นลายตั้งขึ้นแบบนี้ทำความสะอาดง่ายแล้วก็สวยงามดูมีความคลาสสิก เข้ากันกับบ้านทรงโมเดิร์นนอร์ดิกมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยคือจริงๆอ่ะเวลาที่เราเลือกฮาร์ดแวร์ที่มาใช้กับพวกเคาน์เตอร์เอ้ยโต๊ะไม่ใช่สิ <laughs> อะไรนะ built-in ตัว built-in ตู้อะไรอย่างเงี้ยคือปกติเราจะใช้ที่มันสีเหมือนกัน หรือว่าจะใช้ที่มันเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่มความสนุกสนานแล้วก็ดูให้มันมีอะไรขึ้นมานิดนึงโดยการใช้ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นมือจับสีทองแบบนี้ ส่วนข้างบนแบบนี้เราก็ใช้เป็นแบบกระดุมสีดำนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีทองแบบนี้ ทุกคนคือจริงๆการ mix hardware ของพวก cabinet ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกนะ คือถ้าเราจับสีให้มันได้โทนได้นะคะ มันก็จะออกมาสวยแล้วก็น่ารักแบบนี้ค่ะ ตัวซิงค์ล้างจานนะคะ เราก็ให้แบบลึกๆขนาดใหญ่ๆ แบบนี้เลย 2 อ่างค่ะ เตา อบแล้วก็ให้มาเรียบร้อยนะคะ แต่ทีนี้เรากำลังรอไมโครเวฟอยู่นะคะ คืออันนี้มันยังอุ่นอาหารไม่ได้นะอันเนี้ย <laughs> โอเค เอาล่ะ คือตรงนี้ให้หมดเลยในครัวให้แบบนี้ทุกอย่าง แล้วก็มีช่องด้านบนนะคะ ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ ในบ้านเนี่ยจริงๆ เวลาเราอยู่กลางวันเนี่ยเราแทบไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องทำอะไรเลย คือเปิดม่านแค่ตรงนี้ก็คือมีแสงเพียงพอเป็นแสงธรรมชาติ คือเวลาที่แดดมันส่องเข้ามาแล้วมันกระทบกับสระว่ายน้ำนะคะ แล้วมันก็มีช่องแบบเอียงเข้ามาตามช่องแสงแบบนี้ไอ้ว่ามันดูมีเสน่ห์มากๆเลยล่ะค่ะ จากนี้เราไปดูห้องนอนกันค่ะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ สนใจบ้านสวยๆ ราคาดีๆ ในทำเลเลิศๆ แบบนี้ในพัทยานะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาทีมงาน First Class Living ได้เลยค่ะ ไอ้บอกก่อนนะคะว่าบ้านราคาดีๆ แบบนี้ พื้นที่เยอะแบบนี้ fully furnished ขนาดนี้นะ ไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะคะ ราคาดีจริงๆ ต้องรีบนะคะ เพราะว่าหลังนี้เนี่ยเพิ่งแต่งเสร็จใหม่สดๆ ร้อนๆ เลย มาไวไปไวแน่นอนค่ะ ขอบอก เอาล่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ Master เนี่ยวันนี้ให้ดูก่อนเลยนะ ก็คือ Master ก็คือภูมิใจนำเสนอมาก เป็น Master ที่ขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่าคอนโดบางห้องอีกนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือพื้นที่ในห้องอ่ะกว้างมาก มีทั้งมุมที่สามารถเอาไว้นั่งเล่นดูทีวี นั่งเก้าอี้โยกตัวนี้ได้นะคะ ดูทีวีคือตรงนี้เนี่ยก็ให้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มี built-in ตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ built-in เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันเกือบจะทั้งบ้านเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวหน้าบานสีดำตัดกับสีไม้อ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ประตูที่ใช้ก็จะเป็นประตูไม้แท้สีดำเช่นเดียวกัน ห้องนี้ติดแอร์เย็นฉ่ำมาให้เรียบร้อย ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณโซนที่เป็นเตียงนอน โซนเตียงนอนเนี่ยคือเราก็จัดเฟอร์นิเจอร์ที่มันเข้ากันมากๆมาไว้ให้ทุกคนมันน่านอนมากๆเลยนะคะ แถมให้แม้กระทั่งเตียง แม้กระทั่งที่นอน ผ้าห่มแล้วก็หมอนนะคะ รูปภาพอะไรด้านบนติดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงผนัง accent wall ของห้องนี้เป็นสีน้ำเงิน เหมือนกับประตูหน้าบ้าน เหมือนกับ bean bag ข้างนอกริมสระว่ายน้ำนะคะ คือเป็นสีที่เราใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสี accent ที่ใช้ทั้งบ้านเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยพรมอะไรเราปูไว้ให้เรียบร้อย ถ้าใครสังเกตนะคะ มาถึงในห้องนอน master เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวกระเบื้องเนี่ยเราจะใช้สีเข้มขึ้นมา แต่ยังเป็นกระเบื้องไซส์เดียวกัน ลายไม้เหมือนกันกับข้างนอกนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีเข้มขึ้นมานิดนึง เพื่อให้บ้านมันดูมี texture มีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ เอาล่ะ จากบริเวณตรงห้องนอนตรงนี้เนี่ย ก็คือฝั่งนี้จะเป็นโถงสูงเพดานสูงติดโคมไฟมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นติดผ้าม่าน เป็นกัน UV 100% มาให้แล้วนะคะ เป็นผ้าม่านสวยๆ โค้งท้องช้างมาแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็คือเป็นรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้นะคะ ซึ่งเวลาถ้าปิดทั้งหมดเนี่ยห้องนี้จะมืดมากๆ เหมาะกับการนอนหลับพักผ่อนจริงๆค่ะ แล้วพอมาถึงทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet walk-in closet ขนาดใหญ่ค่ะทุกคน คือเดินเข้าไปตรงนี้ สามารถแบบเหมือนเข้าไปแต่งตัวพร้อมๆกันทีเดียว 2 คนได้เลยนะคะ มีตู้บิวไว้ให้ซ้ายขวาเรียบร้อย จะเป็นสีเดียวโทนเดียวกันทั้งบ้าน แล้วทางด้านนี้นะคะ นี่ถ้าเปิดออกไปเนี่ยเราก็จะเห็นสวนด้านนอกของเราแสงได้ไหมคะ นี่ เห็นสวนสวยๆด้านนอกของเรา พื้นที่ข้างนอกกว้างขวางมากๆ เดี๋ยวไอจะพาไปชมข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในห้องน้ำ master เนี่ย ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวตรงนี้ทำไว้ให้เป็น shower อะไรทั้งหมดแบบนี้ ให้ทุกอย่างแบบนี้เลย เป็น sink แบบ his and her นะคะ ตัวกระเบื้องปูพื้นก็จะใช้เป็นกระเบื้องสีดำแบบหยาบเพื่อกันลื่นค่ะ ส่วนเข้าไปใน shower ก็จะตัดกันสีดำสีขาวแบบนี้นะคะ ตรงผนังก็จะใช้เป็นสีขาวสะอาดตา ประตูก็ยังคงเป็นประตูไม้แท้เหมือนเดิมค่ะ เอาล่ะ จากห้อง master เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องนอนขนาดกลางที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านกันค่ะ ตรงข้ามกันกับห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กที่สุดในบ้านค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ ตรงไปก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น โซนซักล้างนะคะ ที่ไอทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม้กวาดอันนี้ไอก็แถมนะทุกคน นี่ เอาไว้ขี่ <laughs> ล้อเล่นนะคะอันนี้คือมันบ้านมันยังไม่เสร็จ 100% คือยังมีแม่บ้านอะไรเงี้ยมีพี่คนที่เขาเข้ามาเก็บงานอยู่บ้างนะคะจะเห็นเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้เป็นห้องน้ำรับแขกหรือว่าจะใช้ร่วมกันส่วนกลางของตัวบ้านได้จะเป็น powder room นะคะจะไม่มี shower ห้องนี้เอาล่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนเล็กๆฝั่งนี้กัน เข้ามาถึงห้องนอนนี้ไอ้บอกว่าเป็นห้องนอนเล็กแต่จริงๆอ่ะก็คือเป็นขนาดแบบ decent size แล้วทุกคนก็คือใส่เตียงขนาด6ฟุตได้นะคะมีตู้เสื้อผ้า <laughs> ตู้เสื้อผ้ามาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ทางฝั่งด้านเนี้ยก็จะเป็นตัวชั้นวางทีวีเก็บของเก็บอะไรแล้วก็ด้านบนก็จะติดชั้นเอาไว้ให้แบบวางหนังสือได้นะคะมีห้องน้ำในตัวให้เรียบร้อยเข้าไปสุขภัณฑ์อะไรต่างๆก็จะใช้ยี่ห้อ Hafele ทั้งหมดนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้นี่ shower อะไรก็ทำไว้แยกโซนเปียกแห้งเรียบร้อยนี่ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยหลังนี้เพราะมันเป็นขนาด3ห้องนอน4ห้องน้ำแล้วเดี๋ยวไอ้พาไปดูข้างหน้าห้องนอนที่เป็นห้องนอนขนาด ใหญ่อันดับ2รองจาก master กันค่ะ ออกมาจากห้องนอนเล็กนะคะที่ตรงข้ามกับห้อง master ฝั่งนี้จะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะคะแล้วก็มาเดินผ่านโถงรับประทานอาหารห้องครัวสวยๆของเรามองวิวด้านนอกนิดหน่อยนะคะเดินมาถึงตรงนี้เดินผ่านมาก็จะเจอ foyer อีกหนึ่งครั้งมองวิวสระว่ายน้ำสวยๆดูเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆมองโคมไฟเก๋ๆของบ้านเรานะคะมาถึงห้องนอนสุดท้ายค่ะห้องนอนนี้นะคะนี่ขนาดใหญ่ไม่แพ้กันเลยทุกคนมีห้องน้ำในตัวอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะนี่ก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็ที่ไม่ลืมเลยบ้านของไอ้แต่ละหลังเนี่ยจะมีช่องแสงช่องที่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เยอะๆนะคะเพื่อที่ให้เราได้รับแสงจากธรรมชาติเพราะว่าแสงธรรมชาติมันจะมีความสวยความนวลตาแล้วก็ให้ความคลาสสิกเสริมความคลาสสิกให้ตัวบ้านนะคะแล้วก็พอมาถึงในห้องนี้นะคะก็จะเป็นโถงสูงแบบนี้ติดโคมไฟหวายมาไว้ให้แล้ว3ชิ้นนะคะเตียงนอนให้มาแบบนี้เลยที่นอนแถมให้ผ้าปูที่นอนแถมให้นะคะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะแม้กระทั่งต้นไม้เอามาใส่ไว้ให้หมดเลยนะคะทุกคนคือเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่พร้อมอยู่เข้ามาแล้วให้ความรู้สึก cozy แล้วก็อยู่ได้จริงขนาดกว้างขวางแล้วก็ดีไซน์เรียบง่ายแต่สวยงามด้วยการตกแต่งของเล็กๆน้อยๆนะคะแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่ taste ของแต่ละคนว่าพอขยายเข้ามาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงของตกแต่งเล็กๆน้อยๆตาม taste ของแต่ละคนก็ได้ตามสบายเลยทีเดียวค่ะและอย่าลืมนะคะว่าบ้านขนาดนี้สวยๆแบบนี้เนี่ยมันมาไวไปไวมากราคามันดี พื้นที่ใหญ่ทำเลเลิศนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมโทรหาทีมงาน First Class Living หรือว่าจะ add ไลน์เพื่อเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้ค่ะเอาล่ะจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกตัวบ้านกันค่ะ และจุดที่เชื่อมกันกับบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารด้านในนะคะ ก็จะเปิดออกมาเป็นลานตรงนี้เลยค่ะ terrace ริมสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้อะไรไว้ให้เรียบร้อย เมื่อที่ไอบอกตอนต้นนะคะ คือเซตแบบนี้เราก็ให้มาแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะปูเป็นกระเบื้องสีขาวมี glitter เล็กๆนะคะ กระทบกับแสงแดดสีสวยเป็นวิ้งวิ้งวับวับน่ารักมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะที่โมไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็คือเป็นสวนที่มีขนาดใหญ่มาก ด้านข้างมีพื้นที่เหลือให้เตะบอลได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็น outdoor shower ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นหินทางเดินมาแบบนี้สวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือมันจะเป็นต้นแก้วมุกดาค่ะ ก็คือจะเป็นไม้ผลัดใบน้อยนะคะ แล้วก็ดอกก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกลิ่นวานิลาค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะปูหญ้าไว้ให้ทั้งหมดเลย ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตามไม้เข้ามาดูก็คือเป็นพื้นที่โล่งยาวไปแบบนี้เลยค่ะ แถมปั๊มน้ำแทงน้ำมาให้เรียบร้อยเลย ด้านหลังตรงนี้ก็สามารถใช้ทำเป็นพื้นที่อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศบาร์บีคิวนั่งปิกนิกทานข้าวนอกบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าช่วงอากาศดีๆนะคะ หน้าหนาวกางเต็นท์ตรงนี้ยังได้เลยค่ะ <laughs> ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณซักล้าง ที่ก็สามารถเปิดเข้าไปทะลุกับบริเวณบ้านตัวบ้านด้านในได้นะคะ เอาลืมเปิดประตู <laughs> แต่ตรงนี้นะคะมันคือเปิดทะลุเข้าไปได้เลย ด้านในบ้าน เปิดเข้าไปตรงนี้ก็จะเจอห้องน้ำรับแขกก่อนนะคะ แล้วก็จะเจอห้องนอน แล้วก็ห้อง master จะอยู่ทางฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้บริเวณนี้สามารถทำเพิ่มเติมเป็นครัวไทย หรือจะทำเป็นโซนซักล้างก็ทำได้ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถเดินได้รอบบ้านเลยนี่ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นพื้นที่คือเราโรยหินไว้ให้หมดเรียบร้อย เดินได้รอบแบบนี้เลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทางด้านนอกค่ะ กลับมาถึงบริเวณริมสระว่ายน้ำอีกแล้วนะคะ เชื่อมกันมาจากสวนทางด้านข้างบ้านค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็กลับมาถึงสระว่ายน้ำสวยๆ สีฟ้าสดใสปูด้วยหินอ่อน มีระบบจากุซี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นวิวตรงนี้ทั้งบ้านเลย เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านทรงยกสูงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเดินอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มันดูบรรยากาศโปร่งโล่งมากๆ แล้ววันนี้ท้องฟ้าสีสวยสดใสมากเลยค่ะเอาล่ะลงมาตรงนี้นะคะ ก็เดินบันไดเป็นนางงามลงมานะคะ มาถึงตรงที่เป็นบริเวณประตูด้านหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัตินะคะ คือจะมีประตูเล็กให้ด้วยเอาไว้แบบเหมือนเปิดเดินเข้าเดินออกนะคะ หรือว่ามีแขกมาด้านหน้าก็สามารถจอดรถได้เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นหลังหัวมุมแล้วนะคะ ส่วนในตัวบ้านเนี่ยบริเวณนี้ตรงนี้จะเป็นประตู ปิดแบบนี้เลย เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ก็เทปูกระเบื้องขึ้นมาจนถึงสุดริมในตัวบ้านเลย จอดรถได้หลวมๆ2คันนะคะ แล้วก็ติดไอตัวปลั๊กอะไรไว้ให้เรียบร้อยเผื่อใครอยากจะ ติดที่ชาร์จรถ EV ก็สามารถทำได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะพอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะ เชื่อมกับตัวหลังคาของตัวบ้านเลยก็จะไม่เปียกฝนนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นี่ขอเนี่ย present นิดนึง บริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ นี่มีต้นไม้ปลูกไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสนะทุกคนก็คือเอา mistletoe มาห้อยตรงนี้นะ มันต้องน่ารักมากๆแน่เลยประตูสีน้ำเงินสวยงามนะคะ เป็นบานใหญ่เลย 90คูณ2เมตร20 หรือ2เมตร40 นี่แหละจำไม่ได้นะคะอ่ะพอเปิดเข้ามาก็จะนี่ เป็น foyer สวยๆของเราแบบนี้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยชอบสนใจ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าอยากจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก็สามารถติดต่อทีมงาน First Class Living ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลย อย่าลืมนะคะว่าบ้านแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆ สวยงามหรูหรา เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ให้ครบทุกอย่างเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนี้ราคาโดนใจทำเลมาประชันแบบนี้เนี่ยต้องรีบติดต่อทีมงานของเราเลยนะคะ บ้านสวยๆแบบนี้ไปไวมากเลยค่ะ เอาล่ะวันนี้ไอซ์กับทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ